บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวัน ผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่ สิบสาม เดือนมกราคม ในหัวข้อเรื่อง การลงทุนที่น่าขบขัน และพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ ก็ปรากฏในพระธรรม เยเรมีย์บทที่ สามสิบสอง ข้อที่ หก ถึงข้อ สิบห้า นะครับ พระธรรมเยเรมีย์บทที่ สามสิบสอง ข้อที่ หก ถึงข้อ สิบห้า ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า เยเรมีย์ทูลว่า พระวจนะของพระเจ้ามายังข้าพระบาทว่า ดูเถิด ฮานามเอลบุตรชัลลูม อาของเจ้าจะมาหาเจ้าและกล่าวว่า จงซื้อนาของข้าพเจ้าซึ่งอยู่ที่อานาโทธเพราะว่าสิทธิของการไถ่ด้วยการซื้อนั้นเป็นของท่าน แล้วฮานามเอลลูกพี่ลูกน้องของข้าพเจ้ามาหาข้าพเจ้าที่บริเวณของทหารรักษาพระองค์ ถูกต้องตามพระวจนะของพระเจ้าและพูดกับข้าพเจ้าว่า จงซื้อนาของข้าพเจ้าซึ่งอยู่ที่อานาโทธในแผ่นดินเบนยามิน เพราะสิทธิของการถือกรรมสิทธิ์และการไถ่เป็นของท่าน จงซื้อไว้เถิด แล้วข้าพระบาทจึงทราบว่านี่เป็นพระวจนะของพระเจ้า และข้าพระบาทก็ซื้อนาที่อานาโทธจากฮานัมเอล ลูกพี่ลูกน้องของข้าพระบาท และได้ชั่งเงินให้แก่เขา สิบเจ็ดเชเคล ข้าพระบาทก็ลงนามในโฉนดประทับตราไว้ ได้พยานและเอาตาชั่งชั่งเงิน แล้วข้าพระบาทก็รับโฉนดของการซื้อที่ประทับตราแล้ว ซึ่งมีข้อตกลงและเงื่อนไขและฉบับที่เปิดอยู่ และข้าพระบาทก็มอบโฉนดของการซื้อให้แก่บารุก บุตรเนริยา ผู้เป็นบุตรของมาอาเซอา ต่อหน้าฮานัมเอลลูกพี่ลูกน้องของข้าพระบาท ต่อหน้าพยานผู้ที่ลงนามในโฉนดการซื้อ และต่อหน้าพวกยิว ผู้ซึ่งนั่งอยู่ในบริเวณทหารรักษาพระองค์ ข้าพระบาทก็กำชับบารุกต่อหน้าเขาทั้งหลายว่า พระเจ้าจอมโยธาพระเจ้าแห่งอิสราเอลตรัสดังนี้ว่า จงเอาโฉนดเหล่านี้ไปเสีย ทั้งโฉนดของการซื้อที่ประทับตรากับโฉนดที่เปิดนี้ และบรรจุไว้ในภาชนะดินเพื่อจะทนอยู่ได้นาน เพราะพระเจ้าจอมโยธาพระเจ้าแห่งอิสราเอลตรัสดังนี้ว่า บ้านเรือนและไร่นาและสวนองุ่น จะมีการซื้อขายกันอีกในแผ่นดินนี้ คุณผู้ฟังครับ ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า เมื่อเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาเกิดล่มสลาย ประชาชนนับล้านก็ได้สูญเสียทุกสิ่งแต่ก็ไม่ใช่ฟลอยด์ออดรัม ขณะที่ทุกคนกำลังตื่นตระหนกแล้วก็เทขายหุ้นในราคาที่ต่ำ ออดรัม กระโจนเข้าซื้อหุ้นเหล่านั้นอย่างโง่เขลาเช่นเดียวกับอนาคตของประเทศที่กำลังพังทลาย แต่มุมมองที่โง่เขลาของออดรัม ได้ผลตอบแทนเป็นการลงทุนที่มั่นคงซึ่งอยู่รอดมาเป็นเวลาหลายสิบปี คุณผู้ฟังครับ พระเจ้าทรงบอกให้เยเรมีทำสิ่งที่ดูเหมือนการลงทุนที่น่าขบขัน นะครับซึ่งได้กล่าวว่าจงซื้อนาซึ่งอยู่ที่อนาโทธ ในแผ่นดินเบนยามิน แต่นี่ไม่ใช่เวลาที่จะซื้อนาเพราะว่าประเทศใกล้จะถูกปล้น นะครับ พระวจนะของพระเจ้ากล่าวว่ากองทัพของกษัตริย์แห่งบาบิโลนกำลังล้อมกรุงเยรูซาเล็มอยู่ และนาที่เยเรมีซื้อจะตกเป็นของบาบิโลนเร็วๆนี้ ใครจะโง่ลงทุนเมื่อรู้ว่าจะต้องสูญเสียทุกสิ่งในไม่ช้านี้ คุณผู้ฟังครับ แต่ผู้ที่ฟังเสียงของพระเจ้าผู้ทรงมีแผนการสำหรับอนาคตที่ไม่ใช่มีใครสามารถจินตนาการได้ พระวจนะของพระเจ้ากล่าวว่าเพราะพระเจ้าจอมโยธาพระเจ้าแห่งอิสราเอลตรัสดังนี้ว่าบ้านเรือนและไรนาและสวนองุ่น จะมีการซื้อขายกันอีกในแผ่นดินนี้ คุณผู้ฟังครับ พระเจ้าทรงเห็นไกลกว่าการล่มสลาย พระองค์ทรงสัญญาว่าจะนำการทรงไถ่การรักษาและการฟื้นฟูมานะครับการลงทุนที่น่าขบขันในความสัมพันธ์หรืองานรับใช้สำหรับพระเจ้าแล้วนี่ไม่ใช่เรื่องที่โง่เขลานะครับแต่เป็นการลงทุนที่ชาญฉลาดที่สุดเมื่อพระเจ้าทรงนำเราให้ทำเช่นนั้น และที่สำคัญคือเราจะต้องอธิษฐานแสวงหาพระเจ้าให้รู้ว่าทรงอยู่เบื้องหลังขั้นตอนเหล่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นการลงทุนที่โง่เขลาในผู้อื่นตามที่พระเจ้าทรงนำนั้นเป็นสิ่งที่สมเหตุสมผลมากที่สุดในโลกนะครับ คุณผู้ฟังครับ ขอให้คุณได้ใช้เวลาคิดและใคร่ครวญดูว่า มีใครบ้างหรือว่าสิ่งใดที่คุณรู้สึกว่าพระเจ้าทรงเรียกให้คุณทำการลงทุนที่น่าขบขันนี้ นะครับ และการตัดสินใจที่ดูเหมือนจะโง่เขลานี้ ทำให้คุณต้องวางใจในพระเจ้าอย่างไร และมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันนะครับช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกัน อธิษฐานนะครับ ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่พระองค์เจ้าข้า เป็นสิ่งที่ดีที่พระองค์ทรงเห็นอนาคต เพราะบางครั้งสิ่งที่ข้าพระองค์เห็น มีเพียงซากปรักหักพังและก็ภัยพิบัติพระองค์เจ้าข้า ขอทรงโปรดสำแดงว่าข้าพระองค์จะต้องไปที่ไหนและมอบชีวิตไว้ที่ใด จึงขอการทรงนำ จากพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีข้อสงสัยหรือมีคำถามนะครับหรือต้องการติดต่อมายังทีมงานของเราผ่านช่องทางดังนี้นะครับจดหมายหรือไปรษณียบัตรจากหน้าซองส่งถึงภารกิจมานาประจำวันตู้ปนสามห้าปนฝหัวหมาก กรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่สาม ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย โอ ดี บี ดอท โอ อาร์ จี และสอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก เจ็ด และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันผมสันทัดพร้อมกับทีมงานก็ถือโอกาสลากันไปก่อนพบกันใหม่กับรายการในวันต่อไป สำหรับวันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
ทีละก้าวหนึ่ง วันละนิดหนึ่ง แม้วันนี้ยังไม่ถึง ปลายทางที่หวังไว้ อาจยังมืดมน จนไม่มั่นใจ จากจุดนี้จะพบอะไร จะสุขทุกข์ร้ายดีสักเท่าไร แต่อยากจะขอ ขอให้ลูกเดินตามเรื่อยไป จ้องมองรักที่ยิ่งใหญ่ โดยไม่หวั่นไหวไปกับอะไร ข้างทางและอยากจะขอ ให้ชีวิตลูกวันต่อวัน ก้าวเดินติดตามพระองค์ผู้เดียวเท่านั้น อย่างวางใจเชื่อฟัง จริงๆ บาง ครั้งหัวใจ หวั่นไหวเหลือเกิน เส้นทางที่เดินอยู่นั้น จะผ่านไปยังไง หลายครั้งที่กลัว และไม่ มั่นใจ จากจุดนี้จะพบอะไร จะสุขทุกข์ไรดีสักเท่าไร แต่อยากจะขอ คอยลูกเดินตามเรื่อยไป จ้องมองรักที่ยิ่งใหญ่ โดยไม่หวั่นไหวไปกับอะไร ข้างทางและอยากจะขอ ให้ชีวิตลูกวันต่อวัน ก้าวเดินติดตามพระองค์ผู้เดียวเท่านั้น อย่างวางใจเชื่อฟัง จริงๆ แค่อยากจะขอ คอยลูกเดินตามเรื่อยไป จ้องมองรักที่ยิ่งใหญ่ โดยไม่หวั่นไหวไปกับอะไร ข้างทางและอยากจะขอ ให้ชีวิตลูกวันต่อวัน ก้าวเดินติดตามพระองค์ผู้เดียวเท่านั้น อย่างวางใจเชื่อฟัง จริงๆ